นี่ก็เป็นประภามณฑลข้างอุนะครับ ทั้งสององค์นี้ติดติดกันก็คือแบบ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับครูบาอาจารย์ ครับแต่นี่แหละครับพระหล่อไม่พิมพ์เดียวกัน แต่ก็มีบางอย่างที่แบบพลิกล็อกมาก็คือตรงตรงท้ายที่นั่งจะมีก้อน แบบเศษขึ้นมาเบ้อเร่อเลยองค์นี้ แต่องค์นู้นไม่มีนะครับครูบาอาจารย์ท่านจะแยกได้เห็นอย่างชัดๆเลยว่าเออเป็นพระไม่ใช่พระองค์เดียวกัน และก็ผมก็จะพยายามถ่ายทอดถ่ายทำที่จะ ลง แบบองค์ไว้ว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ไว้นะครับ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ศึกษากันว่าไม่ใช่พระองค์เดียวถึงจะคล้ายคลึงกัน ค่อนข้างออกจะมากอย่างองค์นี้ กับองค์ที่เมื่อกี้เนี่ยก็ลักษณะจะคล้ายกันนะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูเพราะเป็นพระพิมพ์เดียวกัน แต่ความที่แตกต่างกันคือแบบว่าเส้นสายบางอย่าง ก็อาจจะหนาบางไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะมีเศษโลหะที่แบบ ผุดขึ้นในที่แบบไม่เหมือนกันด้วยครับ นี่ก็คือศูนย์พระ ARL นะครับครูบาอาจารย์ ครับนี่เป็นพระ ประภามณฑล ข้างรัศมีไอ้ข้างอุ <laughs> ประภามณฑลข้างอุรัศมีผมถ่ายไปหมดแล้ว แต่นี่เป็นประภามณฑลข้างอุนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับ ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์ให้ผมคัดสรรพระที่ผมมีอยู่ก่อนว่าสมควรจะถ่ายไหม ผมจะไม่หยุดถ่ายแต่แน่ใจว่าต้องเป็นหลักพันนะครับคลิป ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เข้ามาศึกษากันอย่างที่แบบ เป็นพันนี่ก็เสียว่าศึกษากันใช้เวลา ก็ห้านาทีต่อองค์เองไม่มากครูบาอาจารย์ ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปยาว ผมทำคลิปสั้นๆเท่านั้นเอง ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันอย่างที่แบบ อืม ไม่ต้องใช้เวลามากในพระหนึ่งองค์นะครับ ก็จะได้แบบมีเวลาไปศึกษาพระ ที่ผม ครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูกันเนี่ย แบบไม่ต้อง แบบดูนานครับ จะได้ศึกษาพระ ครับ อย่างหลายๆองค์ครับ สามสิบนาทีก็จะ ศึกษาได้แบบโอ้ อย่างน้อยๆก็ต้องนู่นนะครับว่าอาจารย์หกองค์ <laughs> เก้าร้อยกว่าองค์ที่ถ่ายทอดถ่ายทำมานี่ก็คิดว่าก็ใช้เวลา หลายๆวันนะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆครับ ท่านก็จะ ได้ความรู้ เข้าสู่แบบ ในใจเลยนะครับ ไม่ต้องจำ <laughs> นี่ก็คือศูนย์พระ ARL ของเสียนข้างถนนนะครับ เป็นศูนย์พระแห่งเดียวนะครับ ที่แบบเอาพระหลายๆองค์ให้ท่านมาได้ศึกษากัน เพราะคุยนักคุยหนา ครับว่าจะต้องให้ท่านศึกษาหลายองค์ไปพร้อมๆกัน ในเมื่อเราพูดอย่างนั้นเราก็ต้องเอาพระหลายๆองค์มาให้ท่านได้ศึกษากัน มีถึงกล้าพูดว่าจะให้ท่านศึกษาพระหลายๆองค์ไปพร้อมๆกันนะครับ ผิวพระแห้ง เนื้อพระเนียน เนื้อพระละเอียดนะครับ ไม่หยาบไม่เลอะไม่เทอะนะครับ แล้วก็ ทึบไม่ทึบแสงสะท้อนแสงนี่ก็คือเป็นพระแท้ครับ ที่เป็นพระที่มีอายุมาก เนื้อพระ ดูดูเหมือนกับไม่แห้ง แต่พอไปเจอแสงเจอกล้องเจออะไร ถ่ายภาพออกมาจะเห็นว่าเป็นพระที่แบบเก่านะครับ เนื้อจะไม่ทึบ ไม่ดูดแสงนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่ามีความส่องสว่างนะครับ คล้ายๆว่าพระเนื้อแห้งนี่จะส่องสว่างขึ้นมาคือสะท้อนแสงนั่นเองนะครับ ครูบาอาจารย์ศึกษาดูให้ดีนะครับ บางทีผมไปเห็นพระโอ้ถ่ายออกมาทึบดูดแสงผมก็แน่ใจเลยว่านี่ ทั้งๆที่โอ้เป็นพระกุร้อยปีเลยนะ ที่เขาพูดไว้ นั่นไม่ใช่เลยล่ะครับ เป็นพระที่แบบเลียนแบบชัดๆเลย ยิ่งพระกุหลายๆร้อยปีนี่ยิ่งดูง่าย เพราะอายุ เยอะ พอพระเลียนแบบ เห็นปุ๊บถ่ายภาพออกมานี่จะรู้เลย ว่านี่คือพระเลียนแบบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนครับ ก็กรุณานะครับครูบาอาจารย์ครับ เข้ามาศึกษานะครับ เข้ามาดูให้เยอะๆ ดูพระ เป็น หลัก หลายหลายร้อยเป็นพันเนี่ย ก็มีเวลาศึกษาจากศูนย์พระ ARL ใน YouTube นะครับใน Facebook ก็ลงบ้างนะครับ แต่คงไม่เยอะเท่ากับ ใน ในใน YouTube Facebook น้อยกว่า เพราะว่าผมทำ Facebook ทีหลังครับ ขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จากศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ